ก็ ตอนนี้ วงการฟุตบอลก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับระหว่างรอเอ่อเอ่อทีมงานเราให้ให้มีมีเรื่องอะไรมาเพิ่มเติมผมก็ขอเสริมในเรื่องของกีฬานิดนึงเมื่อวานนี้ก็มีการ เอ่อเรียกว่า เอ่อออกปฏิทินการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษในฤดูกาลใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ อีกอีกแค่ไม่กี่เดือนเองก็จะมีการกลับมาแข่งขันกันเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็มีข่าวการย้ายตัวที่นอกจากจะสร้างความฮือฮา แล้วก็ความเจ็บปวดให้กับแฟนลิเวอร์พูลก็คือยูดเบลลิงแฮมก็ไปอยู่กับเรอัลมาดริดเรียบร้อยนะครับและแถมยังมีการให้สัมภาษณ์ที่เจ็บปวดอีกว่าในวันที่ลิเวอร์พูลไปเตะกับเรอัลมาดริดเมื่อเมื่อเมื่อสองปีก่อนนี้ในนัดชิงเนี่ยเขาบอกเขาอยู่ในสนามด้วยแล้วเขาก็ได้เป็นประจักษ์พยานที่ได้เห็นว่าเรอัลมาดริดก็เอาชนะลิเวอร์พูลไป ตอนนี้เขาก็ไปไป ได้ไปอยู่กินกับ ทีมอภิมหาเศรษฐีของโลกแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ขอให้จำเริญจำเริญนะพ่อจูด
แต่ไม่เป็นไรพี่สรุปเอ่อสรุปเคฟเฟนตูรามจะมาไหมพี่
ไม่รู้นะผมเห็นหน้ามาแล้วผมไม่ค่อยชอบอ่ะไม่รู้นะ
<laughs>
ปูผมว่ามันแปลกๆก็ไม่เป็นไรเราก็เชื่อใจทีมงานซื้อขายนะครับก็ซื้อถูกมากกว่าซื้อผิดอยู่แล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็มีนักเตะใหม่หนึ่งคนแน่ๆก็คือแชมป์โลกก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับมาสวมหมายเลขสิบแทนซาดิโอมาเน่ก็ปีที่แล้วก็เบอร์เบอร์เสื้อเบอร์นี้ก็ว่างอยู่ ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ก็คือจะซื้อเบนจามินพาวานะฮะมาจากบาเยิร์นมิวนิกก็ถ้าได้ตัวนี้มาผมว่าดีนะเพราะเขาก็อเนกประสงค์พอสมควรอยู่แผงหลังที่น่าได้ประโยชน์ครับ
ใช่ครับ ถ้าทั้งโคเน่ทั้งตูรามมานี่ผมไม่รู้ว่าจะจำหน้าสับกันหรือเปล่านะพี่หน้าตาก็คล้ายกันนะ
หน้าหน้าตาคล้ายๆกันใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็รอดูครับฟุตบอลก็อีกเอ่อเดือนสิงหาคมนี้ก็จะกลับมาเตะกันแล้วนะครับส่วน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณเพิร์ลเซ่ก็ได้ข่าวว่าได้เจ้าของใหม่แล้วนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าข่าว นี้เนี่ยยืนยันขนาดไหนนะครับเพราะว่าเท่าที่ตามข่าวเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยก็ยังยังไม่ confirm แต่ว่าถ้าได้แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับที่จะมีเจ้าของเป็น ทีมมหาเศรษฐีจาก ประเทศกาตาร์ นะซึ่งก็น่าจะจะช่วยเหลือในเรื่องของการการลงทุนให้มีความชัดเจนมากขึ้นแต่ว่าจริงๆถ้าจะพูดไปถึงพวกเกรเซอร์เนี่ยอเมริกันจูเนี่ยเขาก็ลงทุนเยอะนะฮะจริงๆก็ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ลงทุนเพียงแต่ว่าอาจจะ เอ่อเหวี่ยงเงินไปไม่ค่อยเข้าเป้าสักเท่าไหร่นะครับการการที่ฟุตบอล ในในในฤดูกาลหน้าเนี่ยผมคิดว่าเป็นฤดูกาลที่น่าสำคัญโดยเฉพาะแฟนฟุตบอลอังกฤษนะครับที่ติดตามสโมสรฟุตบอลของอังกฤษเนี่ยเพราะว่านอกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตั้งมาตรฐานใหม่แล้วนะครับที่แหมปีนป่ายเข้าไปอยู่ข้างๆเขาได้ยากเย็นเหลือเกินเนี่ย มันก็มีทีมหลายๆทีมที่น่าที่จะกลับมาเปิดหน้าสู้ได้ได้น่าสนใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเชลซีนะทีมที่คุณธนิสรแฟนรายการเราที่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นเป็นผู้สนับสนุนเนี่ยก็ได้ผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วนะครับแต่เป็นคนหน้าเก่าที่เคยอยู่ในลอนดอนมาก่อนมาริซิโอ โปเชตติโน น่าสนใจครับฟุตบอลก็คงจะมีอะไรสนุกๆให้เราได้เชียร์กันในเวลาไม่นานนี้ครับ